ดังนั้นรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะไปใช้กำลัง ลุกรานก่อนได้นะครับ หมายความว่าไม่สามารถที่จะไปเปิดก่อนได้นะครับ แต่แนวทางที่รัฐบาลจะต้องทำเนี่ยก็คือใช้แนวทางสันติวิธีก็คือการเจรจา สุดท้ายแล้วเนี่ยในเรื่องของการปักปันเขตแดนนะครับ ในเรื่องของการมาพูดคุยกันเรื่องกรณีพิพาทที่ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาพูดคุยกันในระดับทวิภาคีนะครับ ซึ่งหมายรวมไปถึงทุกพื้นที่ ทุกพื้นที่ที่ยังมีความเห็นไม่ตรงกันครับ
สวัสดีครับ เรื่องข้อพิพาทชายแดนนี่เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะครับ แล้วก็มักจะมีคำถามตามมาตลอดเลยเรื่องความมั่นคงของชาติ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า เอ๊ะพอมีปัญหาแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยทำไมการใช้กำลังทหารถึงไม่ใช่ทางเลือกแรก ๆ ของไทยเราเลย นี่เลยครับคำถามที่หลายคนน่าจะคาใจกันอยู่ โดยเฉพาะในเคสของพื้นที่พิพาทอย่างตาควายเนี่ยทำไมเราถึงไม่ใช้กำลังทหารเข้าไปยึดคืนมาเลยล่ะ ฟังดูเหมือนจะตรงไปตรงมาดีใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีข้อจำกัดสำคัญมากๆ ซ่อนอยู่ข้างหลังครับ เอาละครับแล้วข้อจำกัดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จริงๆ แล้วมันคือข้อห้ามที่ชัดเจนมากนะครับ เป็นเหมือนแนวทางหลักของรัฐบาลเลยก็ว่าได้ หัวใจของนโยบายมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ก็คือรัฐบาลไทยเนี่ยมีข้อกำหนดที่ชัดเจนมากๆเลย ว่าจะไม่เป็นฝ่ายที่เริ่มใช้กำลังหรือว่าเปิดฉากโจมตีก่อน ไม่ว่าจะเป็นกรณีพิพาทเรื่องดินแดนตรงไหนก็ตาม แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาระบุคำแบบเป๊ะๆเลยว่า ไม่สามารถที่จะไปใช้กำลังรุกรานก่อนได้ โอ้โหคำนี้มันเหมือนขีดเส้นใต้ตัวหนาๆเลยนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มความขัดแย้งทางทหารเด็ดขาด เรียกว่าเป็นกฎเหล็กข้อแรกเลยก็ว่าได้ครับ ทีนี้พอใช้กำลังไม่ได้แล้วทางออกมันคืออะไรล่ะ แนวทางที่รัฐบาลต้องทำตามเนี่ยมันเป็นแบบไหน เรามาดูกันต่อเลยครับ คำตอบก็คือคำนี้เลยครับ สันติวิธี นี่แหละครับคือแนวทางที่เป็นทางการ แล้วก็เป็นหลักการที่สำคัญมากๆ ที่รัฐบาลต้องยึดไว้เลย นั่นจะคือการแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่สันติไม่ใช้ความรุนแรงนั่นเองครับ แล้วไอ้คำว่าสันติวิธีในทางปฏิบัติเนี่ยมันทำยังไงล่ะ ก็ตามนี้เลยครับ มีอยู่สองสเต็ปหลักๆ คือ เริ่มจากการเจรจาพูดคุยกันก่อน แล้วก็ค่อยๆ พัฒนาไปสู่การพูดคุยระดับทวีภาคี ซึ่งก็คือการที่สองประเทศมานั่งคุยกันอย่างเป็นทางการ เพื่อหาทางออกเรื่องเขตแดนเนี่ยแหละครับ อืม แล้วนโยบายแบบนี้เนี่ยมันใช้แค่กับเคสของตาควายที่เดียวหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ใช่เลยครับ หลักการนี้มันครอบคลุมภาพที่กว้างกว่านั้นเยอะเลย เพราะฉะนั้นนะครับกรณีของตะควายเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง คือจริงๆ แล้วหลักการแล้วก็แนวทางปฏิบัติแบบนี้เนี่ยมันถูกเอาไปใช้กับทุกพื้นที่เลยนะ ที่มีปัญหาคล้ายๆกัน และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยครับ นโยบายนี้มันเป็นเหมือนนโยบายสากลสำหรับทุกข้อพิพาทของไทยเลยนะ อย่างที่ข้อมูลบอกไว้ชัดๆเลยว่า หมายรวมไปถึงทุกพื้นที่ที่ยังมีความเห็นไม่ตรงกัน คือไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม ถ้ายังตกลงกันไม่ได้ ยังมีความขัดแย้งกันอยู่ ก็ต้องใช้หลักสันติวิธีนี้ก่อนเสมอครับ โอเคครับ เรามาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกทีนะ จะได้ชัดๆกันไปเลยหนึ่งคือหัวใจหลักเลยนะ ไทยมีนโยบายชัดเจนว่าจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มใช้กำลังทหารก่อนเด็ดขาด แต่จะยึดแนวทางสันติวิธีแทน ซึ่งก็คือการเจรจาการพูดคุยกันระหว่างสองฝ่าย และที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ หลักการนี้ไม่ได้เจาะจงแค่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ แต่มันเป็นนโยบายที่ใช้กับทุกๆ พื้นที่พิพาทเลย และเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยแหละครับที่นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยก็คือว่า แล้วในท้ายที่สุดเนี่ยเส้นทางของการเจรจาการทูตที่เราต้องเดินไปตามนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่ทางออกที่ยั่งยืนสำหรับปัญหาชายแดนได้จริง ๆ หรือเปล่า อืม นั่นก็เป็นคำถามที่ยังต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ